สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการทำงานพื้นฐานของบล็อกเชนนะครับ ก็เริ่มต้นก่อนนะครับว่าอธิบายว่าบล็อกเชนคืออะไรนะครับบล็อกเชนเนี่ยเราใช้บล็อกเชนเพื่อที่จะบันทึกข้อมูลนะครับ โดยที่ข้อมูลที่ถูกบันทึกในบล็อกเชนแล้วนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ยากนะครับ ซึ่งคำว่ายากตรงนี้นะครับก็คือยากมากๆมากๆนะครับ ก็เติมคำว่ามากเข้าไปให้มากเท่าที่ต้องการนะครับ ก็คือสามารถมันเรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลในบล็อกเชนทำได้ยากมากๆมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นคุณสมบัติที่เรียกว่าเป็นเรื่องของการรักษา integrity ของตัวข้อมูลที่เขียนเข้าไปนะครับ ว่าเนี่ยใครจะมาแอบเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลเนี่ยทำได้ยากมากนะครับ ดังนั้นนะครับมันก็จึงเหมาะกับการบันทึกข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับ เรื่องของธุรกรรมการโอนเงินต่างๆนะครับ ข้อมูลที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เรียกว่าเป็นธุรกรรมนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ transaction ซึ่งเขียนย่อๆว่า Tx นะครับ คราวนี้ในการรักษาเรื่องของ integrity ของข้อมูลนะครับ บล็อกเชนเนี่ยเขาก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น hash function นะครับ ในการที่จะรักษาเรื่องของ integrity ของข้อมูลนะครับ ก็มาอธิบายนิดนึงว่า hash function คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงว่า blockchain เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็น block diagram ของ hash function นะครับ hash function ก็รับ input เข้ามาแล้วก็ให้ output ออกไปนะครับ โดย input ที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะมีขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะเป็น0ไบต์นะครับหรือเป็น empty file นะครับ หรือว่า1ไบต์2ไบต์นะครับ3กิโลไบต์4เมกะไบต์5กิกะไบต์6เทราไบต์นะฮะได้หมดเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น input แบบเป็น variable length input ความยาวไม่คงที่นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ที่เข้ามานะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่0ไบต์เป็นต้นไปนะครับ มากกว่าเท่ากับ0ไบต์นะครับ คราวนี้ output ที่ออกมานะครับ ก็จะต่างกันก็คือว่าขนาดเนี่ยจะคงที่นะครับ ขึ้นกับอัลกอริทึม บางอัลกอริทึมก็จะ output ออกมาขนาด 160 บิต บางอัลกอริทึมก็ output ออกมา 256 บิตนะครับ อันนี้ก็ความยาวก็คงที่นะเรียกว่าเป็น fixed length output นะครับ เช่น 256 บิตเป็นต้นนะครับ โอเค อันนี้ก็คือลักษณะของคร่าวๆนะของ hash function นะครับ คราวนี้ความพิเศษของมันนะครับอยู่ที่ว่าสมมุติว่ามี input นะครับ ความยาวเข้ามาเนี่ยนะครับ3เมกะไบต์นะครับ แล้วมีอยู่ 1 บิตนะครับ ในนี้นะครับใน3เมกะไบต์เนี่ยนะครับ ที่มีค่าเป็น1นะครับ แต่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการไปเปลี่ยนแปลงนะครับมีการถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ จากบิตนี้นะครับบิตเดียวนะครับจากเลข1เนี่ยเป็นเลข0นะครับ ผลการ hash เนี่ยครับจะต่างกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น1นะครับก็ hash มาได้ค่า1นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น0นะครับ ก็ hash มาได้อีกค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งจะค่าจะไม่เท่ากันนะครับ โอกาสเท่ากันก็มีนะแต่มันน้อยมากๆนะครับ ก็ assume ว่าถือว่านะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในข้อมูลนะครับ ผลที่ได้เนี่ยค่าจะไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีข้อดีคือสามารถใช้ในการตรวจจับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้ามีการแอบไป แก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวข้อมูลที่เข้ามานะครับตัว input ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ hash function เนี่ยก็สามารถที่จะตรวจจับได้เพราะว่าตัว output ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับที่ว่าถ้าสมมติถ้ามีการไป เปลี่ยนแปลงตัวเลขในบัญชีใช่ไหมฮะ ตัว hash function ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความพิเศษข้อหนึ่งของ hash function นะครับ ข้อที่2นะครับก็คือว่า เราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ เจาะจงว่าเนี่ยผมต้องการให้ output ออกมาเนี่ยนะครับเป็นเลข0หมดเลยทุกตัวนะครับ หรือว่าเป็นเลข0 0 0 แล้วก็มี 1 ต่อท้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้บอกว่าเนี่ยคุณจะมาเจาะจงว่าต้องการ output แบบนู้นแบบนี้นะครับ อันนี้ทำได้ยากมากๆมากๆเช่นกันนะครับ ผลการ hash function ที่ออกมานะครับ มันจะคาดเดาไม่ได้นะครับ ว่าจะออกมาเป็นเลขนู้นเลขนี้ ต่อไปมาดูคำว่า blockchain นะครับคำว่า blockchain เนี่ยประกอบด้วย2คำคือคำว่า block แล้วก็คำว่า chain คำว่า block เนี่ยเข้าใจง่ายนะครับ มันก็จะเป็นรายการของ transaction นะครับ ตัวอย่างเช่น บล็อกหมายเลข0นะครับ ก็อาจจะมี transaction เบอร์0นะครับ transaction เบอร์1เก็บอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็บล็อกหมายเลข1นะครับ ก็อาจจะมี transaction เบอร์2นะครับ transaction หมายเลข3 transaction หมายเลข4อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็บล็อกถัดไปนะครับ บล็อกหมายเลข2นะครับ ก็อาจจะมีแค่1 transaction นะครับ คือ Tx หมายเลข5อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือบล็อกนะคร่าวๆก็คือว่า จะเก็บรายการของธุรกรรมไว้นะครับ ถัดไปคำว่า chain นะครับ บล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยนะครับถูกเชื่อมโยงกันนะครับ โดย ใช้ค่า hash นะครับ ก็คือว่าคร่าวๆนะครับ ก็คือว่า เราจะนำข้อมูลนะครับในบล็อก เบอร์0นะครับ เอาไปเข้าไปที่ hash function จากนั้นก็นำผลของการ hash นะครับ มาเก็บไว้ในบล็อกหมายเลข1นะครับ อันนี้ก็จะเป็น hash หมายเลข0นะครับ h0 นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำข้อมูลในบล็อก1นะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ กระบวนการ hash จริงๆเนี่ยจะ มีความซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คร่าวๆว่านำข้อมูลทั้งบล็อกเลยมาหาค่า hash นะครับ ไปเข้าฟังก์ชัน hash algorithm นะครับ แล้วก็นำผลการ hash ที่ออกมานะครับ ไปเก็บไว้ใน บล็อก หมายเลข2นะครับ นั้น h1 ก็จะเป็นผลการ hash ของบล็อกหมายเลข1นะครับ นั่นคือว่าแต่ละบล็อกเนี่ยนะครับ ถูก chain กันนะครับด้วยค่า hash นะครับ มีการเชื่อมโยงกันนะครับ ด้วยค่า hash เพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่นนะถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับใน transaction หมายเลข3นะครับ เช่นเปลี่ยนจาก ธุรกรรมว่าโอนเงิน 1 บาทนะครับ เป็นการโอนเงิน 2 บาทนะครับ มีการแก้ไขแล้วนะครับเป็น3 prime นะครับ ส่งผลให้ ค่า hash ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ค่าที่เปลี่ยนแปลงคือตัวนี้นะครับ hash 1ก็ถูกเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็น hash 1 prime นะครับ ซึ่งถ้าเรามีบล็อกอื่นๆนะครับ ต่อท้ายนะครับ ก็ส่งผลให้ hash นะครับที่ต่อท้ายกันมานะครับ ก็ต้องถูกเปลี่ยนค่าตามไปด้วยนะครับ ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยจนครบทั้ง chain นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ที่ ธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่งครับจะส่งผลกระทบต่อทั้ง chain เลยนะครับ ทำให้ค่า hash ตรงนี้นะครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งการไล่เปลี่ยนค่า hash เนี่ยนะครับ มันก็ ไม่ยากนะ เพราะว่า hash algorithm เนี่ยทำงานได้รวดเร็วนะครับ สมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวธุรกรรมหมายเลข3นะครับ ก็ไปคำนวณหาค่า hash ใหม่นะครับ แล้วก็ออกเป็น h1 นะครับ h1 prime นะครับ แล้วก็ คำนวณหาค่า hash ของบล็อกหมายเลข2ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ออกเป็น h2 prime เนี่ยไล่ไปเรื่อยทั้ง chain ก็ทำได้อย่างรวดเร็วทำได้ไม่ยากนะครับ การเปลี่ยนแปลงธุรกรรมในบล็อกเชนเนี่ยสามารถที่จะป้องกันได้ โดยการทำให้การได้มาซึ่งค่า hash แต่ละค่าเนี่ยนะครับ ต้องใช้พลังในการประมวลผลมหาศาลนะครับ ก็คือว่าไม่ใช่แค่ว่าเอาไปเข้าฟังก์ชัน hash แล้วออกมาเป็นค่า hash เลยนะครับ แต่ว่าต้อง ทำให้ hash แต่ละตัวเนี่ยนะครับได้มายากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็ ทำได้ โดยใช้คุณสมบัติของ hash algorithm ที่ว่า เราไม่สามารถที่จะไปเจาะจงเลือกว่าต้องการ output ที่มีค่านู้นค่านี้ได้นะครับ ดังนั้นใน Bitcoin Blockchain เนี่ยนะครับเขาก็เลยมีการตั้งเงื่อนไขบางอย่างเกี่ยวกับค่า hash ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง กว่าที่จะได้มาตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ต้องใช้พลังในการประมวลผลที่มหาศาลมากเลยนะครับ ถ้าอยากจะทราบว่าต้องใช้พลังเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ไป Google คำนี้ดูนะครับคำว่า Bitcoin hash rate นะครับ คราวนี้ก็ลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยที่เขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงธุรกรรมนะครับ เช่น transaction หมายเลข3นี่นะครับ จาก 1 บาทให้เป็น 2 บาทเนี่ย เขาต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเขาก็ต้องพยายามปรับค่าในบล็อกหมายเลข1นี่นะครับ เพื่อให้ได้ค่า h1 ที่เป็นไปตามเงื่อนไขของ Bitcoin Protocol นะครับ ซึ่งการปรับค่าเนี่ยก็ต้องใช้พลังในการประมวลผลที่มหาศาล ก็คือ การประมวลผลนี่ก็ต้องใช้เวลานานนะครับ ซึ่ง เขาก็อาจจะบอกว่าไม่รีบนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็คือปรับค่าในบล็อกนี้นะครับ เพื่อให้ได้ค่า h1 ไปตามเงื่อนไขนะ แล้วก็ปรับค่าไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเนี่ยแก้ครบทั้ง chain นะครับ วันหนึ่งก็คงแก้ครบเองประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ ก็จะมีธุรกรรมเกิดขึ้นใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็แปลว่าก็ต้องมีบล็อกใหม่เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ บล็อกใหม่ก็จะไปต่อที่ท้าย chain นะครับ ทำให้คนคนนี้เนี่ยก็จะตามไปแก้ไขไม่ทันนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือบล็อกเชนเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเก็บข้อมูลเป็นแค่ชุดเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นการเก็บข้อมูลแบบกระจายหรือว่า distribute นะครับ ก็คือใน Bitcoin Network เนี่ยนะครับก็จะมี node อยู่มากมายนะครับ เช่นตอนนี้ก็อาจจะมี node อยู่ประมาณ 15,000 node นะครับอยู่กระจายอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ แต่ละ node เนี่ยก็จะเก็บข้อมูลทั้ง chain ไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี node แค่1 node เนี่ยนะครับ เช่น node นี้นะครับ เก็บข้อมูลของตนเองนะครับ แล้วก็พยายามแก้ไขอะไรบางอย่างในนี้นะครับใน node ของตัวเองนะครับ แต่ว่า node อื่นๆเนี่ยนะครับ ข้อมูล node อื่นเนี่ยก็ไม่ถูกแก้ไขตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูว่าแล้วก็มี node อื่นนะครับ เช่น node ที่เป็นสีน้ำเงินนี้นะครับ ก็เก็บ บล็อก B0 B1 นะครับ เหมือนกันนะตอนเริ่มต้นนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเนี่ย transaction เบอร์0นะ transaction เบอร์1อะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ Tx 2นะ Tx 3นะครับ แล้วก็ Tx 4นะครับ แล้วนี่ก็มี Tx 5เหมือนกันนะครับ ก็มี node อีกหมื่นกว่า node ที่เก็บข้อมูลเหมือนกันนะครับ การที่มี node เพียงแค่1 node เนี่ย พยายามเปลี่ยนแปลงข้อมูลของตัวเองนะครับ แต่ว่าแถมเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ยังไม่ตรงตามเงื่อนไขด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่ามันมีการ add ตัวบล็อกใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ทำให้เนี่ย node อื่นๆใน network เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ยอมรับข้อมูล ดังกล่าวตรงนี้นะครับที่มีการแก้ไขธุรกรรมตรงนี้ สุดท้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงธุรกรรมดังกล่าวเนี่ยก็จะไม่ถูกยอมรับโดย network นะครับ ก็ย้ำอีกรอบนะครับว่าคลิปนี้เป็นการอธิบาย concept คร่าวๆนะครับ เพื่อให้ได้ไอเดียในการทำงานของบล็อกเชนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงในการทำงานจริงของบล็อกเชนเนี่ยนะครับก็ต้องไปศึกษา ใน paper นะหรือว่าจาก source code นะครับ